เคลือบเงาครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำสีเหยื่อนะครับ เหยื่อตัวนี้มันเละแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำสีใหม่ เดี๋ยวมาลองดู ขั้นตอนการทำเลยนะครับ
ขัดสีเก่าออกก่อนนะครับ ขัดให้ทั่วทั้งตัวเลยนะครับ
เสร็จแล้วเรานำไปล้างน้ำสักก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำสี ผมก็นำไปล้างน้ำแล้วนะครับ เราก็มาเช็ดออกนะครับ แล้วก็ มาขัดด้วยกระดาษทรายละเอียดนะครับ ก็นำกระดาษทรายขนาดละเอียดนะครับ มาขัดอีกทีหนึ่ง ก่อน
ที่จะไปลองทำสีรองพื้นนะครับ
โอเคครับ ทีนี้เราก็จะ เอาไป พ่นสีนะครับ สีรองพื้นเป็นสีดำ นี้ผมก็ ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาลองพื้นด้วยสีดำนะครับ
คือมันสวยมาก
สีดำเงานะครับ
มันจะเป็นไฟ RGB หมดเลยโอ้ของลงเงาอะไรเงี้ยมีไมค์ด้วยนะแล้วก็มีหน้าจออะไรเดี๋ยวรีวิวทีละอย่างก่อนเลยดีกว่านะคะหน้าจอนี้จะเป็นของ Fovi ทุกคนคือพิมชอบหน้าจอของ โฟวี่อยู่แล้ว เพราะว่าเวลารู้สึกว่าใช้เล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีพวกฟีเจอร์เทคโนโลยีต่างๆของเขาที่มันจะทำให้เราได้เปรียบในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นแล้วถามว่าคิมเล่นเกมเก่งขึ้นไหมก็ไม่แต่ว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้นไงมันดีขึ้น
ก็หลังจากที่ เรารองพื้นด้วยสีดำเสร็จแล้ว เราก็จะไปตากแดดทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีนะครับ หลังจากที่เรา รองพื้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ตากจนแห้งดีแล้ว เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปคือทำลายนะครับ ทำลายของเหยื่อ ไอ้ที่ผมใช้ก็คือ แผ่น ตะข่ายแบบนี้นะครับ เป็นตะข่ายผ้าครับ ก็หาได้ทั่วไปครับ ผมก็จะนำมาหุ้มกับเหยื่อนะครับ วิธีการหุ้มเหยื่อก็ อย่างนี้นะครับ หาไม้หนีบนะครับ ตัว มาหุ้มไว้อย่างเงี้ย ขั้นตอนนี้นะครับ ต้องตะข่ายเราต้องตึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หุ้มให้ได้ประมาณนี้ แล้วสีที่ใช้นะครับเป็นสี บอลนะครับ สีบอลเงิน สีบอลเงิน ก็จะมาพ่นนะครับ พ่นทับตัวเหยื่อ พ่นทับตะข่ายไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ มาแกะดูครับ ค่อยๆแกะนะครับ ลวดลายของเหยื่อที่ออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนท้องเหยื่อผมก็ จะปล่อยเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ ส่วน ฝั่งนี้ก็ผมก็จะเอาเป็นสีดำล้วนเลยครับ ก็ใช้สีดำ ประมาณนี้ครับ ก็นำไปตากไว้เลยครับ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ หรือชั่วโมงหนึ่งก็ดี ถ้าแดดดีๆก็ 30 นาที เดี๋ยวผมก็จะนำไปตากแดดไว้ก่อนครับ หลังจากที่ เอาไปตากจนแห้งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาลงสีนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็จะทำเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวที่ผมใช้ก็จะเป็นสีเขียวตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าสีเขียวแก้วนะครับ หรือว่าสีโปร่งใส ก็จะเป็นตัวนี้ครับ หาซื้อได้ตามร้านขาย พวกอุปกรณ์ก่อสร้างก็มีครับ บางร้านก็มี บางร้านก็ไม่มี เป็นยี่ห้อนี้นะครับ เขียวแก้วนะครับ ก็จะมาลงสีเลยครับ เห็นไหมครับ สีที่ออกมาก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ ลวดลายที่ได้ครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็นำไปตากแห้งไว้อีกนะครับ ทิ้งไว้อีกประมาณสัก 30 นาทีครับ หรือชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาติดตาเหยื่อกันครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น งานใบพัดครับ เดี๋ยวจะมีคลิปลงให้ดูเรื่อยๆครับ เกี่ยวกับการสอนทำเหยื่อทำสี การเหลาเหยื่อ เดี๋ยวก็จะลงให้เรื่อยๆครับ อันนี้ก็เพิ่งทำสีเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ สีจะเป็นสีเขียว สีเขียวสวยครับ และลายข้างในของเหยื่อก็จะไม่หายไป สีที่ใช้นี้ สีเขียวนี้จะเป็นสีแก้วหรือว่าสีโปร่งใสนะครับ ที่เขาเอาไป พ่นหลอดไฟอะไรประมาณนี้ ให้เป็นหลอดสีนู้นสีนี้ สีแดง สีส้ม เนี่ยครับ เขาก็จะใช้สีตัวนี้ แล้วผมก็จะนำไปตากแดดทิ้งไว้ก่อนนะครับ นะครับ หลังจากที่เราตากเหยื่อเราแห้งดีแล้วนะครับ เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตาเหยื่อนะครับ แล้วก็ นำไปเคลือบเงาอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวรอดูครับ ตาที่ใช้นะครับก็จะเป็นตาแบบนี้ครับเป็นตา 2D นะครับ หาซื้อได้ตาม Shopee หรือว่า Lazada นะครับ ก็จะมีขายอยู่ครับ ลองเข้าไปหาดู ก็พยายามกะดูนะครับว่าให้มันอยู่กึ่งกลาง ตาเหยื่อของเรานะครับก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เป็นตาสะท้อนแสงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ลอง เคลือบเงานะครับเคลือบเงาที่ผมใช้ก็จะเป็นเคลือบเงาธรรมดานี่นะครับ ราคากระป๋องละ50 บาทครับไม่เกินนี้ครับ เราต้องติดตาก่อนนะครับเพราะว่า เวลาเรา มาเคลือบเงาจะให้แลกเกอร์มันไป ทับตรงตาเหยื่อ เหมือนเคลือบ ไม่ให้ตาเหยื่อมันหลุดนะครับ ไม่งั้นถ้าเรา เคลือบเงาก่อนแล้วก็ ติดตาทีหลังเวลาลงน้ำตาเหยื่อมันก็จะหลุดเปื่อยออกได้ครับ ผมจะแนะนำให้นะครับเวลาวันที่จะทำสีครับ ต้องดูอากาศนะครับต้องวันที่อากาศร้อนๆครับถึงจะทำสีได้ ไม่งั้นสีที่ออกมานะครับมันจะเป็นสีด้านครับ อันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็จะ ตากทิ้งไว้ เราจะเคลือบอยู่ประมาณทั้งหมด3รอบนะครับ อันนี้ก็จะนำไปตากแดดไว้ก่อนครับ หลังจากเอาตัวนั้นไปตากแล้วนะครับ เราก็จะมาติดตาเหยื่อนะครับ ของงานใบพัด งานใบพัดผมจะติดตาเหยื่อตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ตาเหยื่ออีกขนาดหนึ่ง อันนี้เป็นขนาด 8 มิลครับ วิธีที่ผม ทำนะครับ ผมก็จะนำตาเหยื่อนะครับ มาติดเข้ากับไม้ไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะ ตัดครึ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ หลังจากที่ตัดทิ้งไปส่วนหนึ่งครับ เพื่อเราจะมาติดเข้ากับเหยื่อ ก็ดูวิธีการติดเลยครับ เราก็นำ ตาเหยื่อที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับ มาติดเข้ากับเหยื่อ ก็จะติดด้านข้างประมาณนี้ครับ เราก็เล็งดูนะครับ ให้มันตรงๆ ตาเหยื่อก็จะออกดุๆหน่อยครับ ก็จะสวยงามไปอีกแบบครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ เหมือนกันเลยครับ เราก็มากะดูครับว่ามันตรงไหม ครับ ก็เป็น อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหยื่อของเราก็จะออก ดุๆหน่อย อันนี้จะเป็นงานใบพัดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราก็เคลือบเงาเลยครับ เคลือบเพราะว่า ตาเหยื่อเราจะได้ไม่หลุดนะครับ เวลาโดนน้ำ ถ้าเราเคลือบก่อนมาติดตาที่หลัง ตาเหยื่อของเรามันจะหลุดได้ อันนี้ก็จะเคลือบอยู่ประมาณ3รอบเหมือนกันนะครับ วันไหนอากาศครึ้มๆฝน ตกนะครับ อย่าเคลือบเงาเด็ดขาด เพราะว่าเหยื่อของเรามันจะ ด้านสีมันจะออกด้านนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับ แล้วก็นำไปตากทิ้งไว้นะครับ เหยื่อใบพัดที่ผมทำก็จะมีหลายแบบนะครับ ก็จะมี ลวดลายแบบนี้ครับ ก็ แบบลวดลายแบบนี้ก็จะมีสอนอยู่นะครับ อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆนะๆก็ลองไปดูนะครับ ย้อนหลังไปดูคลิป อันนี้เป็นงานใบพัดครับ แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยครับ ลายแบบนี้ เดี๋ยววันหลังก็จะมาสอนทำลายแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเหยื่อใบพัดเหมือนกันครับ อันนี้ผมทำเรียบร้อยแล้ว อยากให้สอนทำ สีทำเหยื่อแบบไหนก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผม จะมาค่อยๆทยอยอ่านและตอบทีละคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่องานใบพัดครับ แต่วันหลังผมจะมาสอนทำลายนี้นะครับ และอีก งานตัวหนึ่งครับ ก็จะเป็นงานตัวนี้ครับ เป็นงานไม้นะครับ ลายไม้สวยๆแบบนี้ก็จะมีนะครับ มีวิธีสอนอยู่ คลิปก่อนหน้านี้จะมีวิธีการสอนเหลาเหยื่อแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นงานไม้ทั้งหมดนะครับ เป็นไม้2ชนิดครับ สวยงามไปอีกแบบครับ ถ้าอยากให้สอนทำเหยื่อแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู นี่ก็เป็นเหยื่อใบพัดเช่นกันนะครับ อันนี้หนึ่งเดียวนะครับ งานแบบนี้ไม่มีใครทำครับ นอกจากผมคนเดียว ก็ฝากนะพี่ๆน้องๆติดตามด้วยนะครับ